Deal explosive damage while looking away เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายประเภทระเบิดใส่ศัตรูโดยที่เราจะต้องไม่หันไปมอง ทรายคิดว่าอันนี้มันค่อนข้างเป็นปัญหานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ง่าย แล้วก็ระเบิดตอนนี้ที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นระเบิดแบบระเบิดมือ ซึ่งมันจะกลิ้งไม่สามารถที่จะแบบล็อกเป้าตรงๆได้ แต่เพื่อนๆสามารถใช้พลุได้เหมือนกันนะคะ เอาพลุยิงใส่ศัตรู แล้วก็หันไปทางด้านอื่นค่ะ แต่เนื่องจากอันนี้เป็นการทำเควสต์ไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดได้ ถ้าสมมติว่าไม่สามารถใช้พลุได้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ทำการใช้ระเบิดมือนั่นแหละ แต่ว่าก็จะยากหน่อย ถ้าเป็นไปได้ไปเล่นในโหมดบิลใช่ไหมคะ ฆ่าคนล้มเนี่ย แล้วก็เอาบิลนะคะขังเขาแล้วค่อยเอาระเบิดมือยัดใส่หันหน้าไปทางอื่นเท่านี้ก็จะได้นะคะ นอกจากพลุที่ใช้ง่ายแล้วใช่ไหมคะ ก็ระเบิดมือนี่แหละค่ะ เป็นของที่น่าจะทำได้ชัวร์ๆ คือถ้าลองพลุแล้วไม่ได้ค่อยไปใช้ระเบิดมือก็ได้นะคะ เพราะว่าพลุเนี่ยมันยิงง่ายกว่า กดยิงปุ๊บหันหลังไปเลยก็จะสามารถทำเควสได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านจริงๆก็ไปลองระเบิดมือนะคะ แต่คิดว่าน่าจะได้ แล้วก็นอกจากคนนะคะ เพื่อนๆยังสามารถที่จะไปทำกับหมาป่าได้ด้วยและคิดว่าลามะก็น่าจะได้ค่ะ มาดูตอนเราใช้ระเบิดมือกันดีกว่าค่ะว่ามันต้องทำยังไง ก็แบบนี้นะคะ ปาให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้แล้วก็หันหลังนะ อย่าให้มันเห็น damage นะคะ ต้องหันแบบหันหลังไปเลย คือทำเป็นไม่สนใจซึนๆอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะยิงคนให้ล้มก่อน แล้วก็ค่อยเอาระเบิดมือปา พยายามปาใส่รัวๆ แล้วก็หันหน้าไปทางอื่นก็น่าจะพอทำได้นะคะ ทรายไปก่อนค่ะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ